สวัสดีค่ะ วันนี้แล้วแต่รถนะคะรถจะพามาเที่ยวสวนดอกสวนวะ <laughs> สวนดอกไม้นะคะรถก็จะพา
สวนดอกไม้ที่ไหนสวนดอกไม้ที่ไหน
สวนดอกไม้ที่ม่อนจ๊อดลืม <laughs> ใช่
แต่เรามาถึงเย็นแล้วเนาะ
เพราะว่าเราไปแต่ที่อื่นมาไง <laughs> เราก็เลยมาถึงที่นี่เย็น แต่ไม่ใช่เราอยากได้แสงเย็นไง เราก็เลยจะมาตอนเย็นเนาะ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะ
บรรยากาศที่นี่ตอนนี้เริ่มเย็นแล้วนะ อุณหภูมิเริ่มลดลงแล้ว Buy ticket here อยู่ตรงนี้นะคะ
เนี่ยต่อแถวดิคะ
ต่อแถวค่ะเข้าแถว
นี่เข้า
เจอล้างมือ <laughs> ไม่ใช่
ไปดูรู้ราคาไหมคะเท่าไหร่
เดี๋ยวถามพี่เขานะคะ คนละเท่าไหร่คะ100 บาทนะคะ โอเค นี่ค่ะ
โอเค
ค่ะ ค่ะ
ได้น้ำดื่มฟรีด้วย
น้ำดื่มฟรีด้วย ค่าเข้าคนละ100 บาทนะคะ เวลาเปิดปิดที่นี่ก็จะเปิด 8 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะคะ แล้วก็ที่นี่ก็จะมีสวนดอกไม้
ตรงนี้ค่ะมีรถคลาสสิกให้ถ่ายรูปด้วย
ใช่ ตรงนี้ข้างหลังรถมีรถคลาสสิกให้ถ่ายรูปด้วย
พี่พูดไปแล้วไง
อ้าวหนูนึกว่าให้หนูพูด <laughs> โอเค เดี๋ยวรถจะขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะคะ เพราะว่าแสงมันจะหมดแล้ว เดี๋ยวมันจะมืด เอาซะเปล่าๆมาค่ะ ก็คือเอาบัตรประชาชนมามัดจำไว้นะคะ แล้วเราก็หยิบพ็อปไป แล้วก็คือไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ แต่ว่าก็ต้องช่วยกันรักษาพ็อปหน่อยเนาะ
หนูอยากได้อะไรหนูจะเลือกอะไร
นั่นแหละดิ หนูเลือกไม่ถูกเลยค่ะเนี่ย
ดอกไม้ข้างในก็มีแล้วเอาในหัวหนูก็มีโบแล้วนะ
มงกุฎไหม นั่นเดี๋ยวหนูดึงออกนะ
ไหนหนูลองใส่ดูสิ เอากระเป๋าตังค์มาให้พี่มา
โอเค แล้วเดี๋ยวหนูขอดูกระจกหน่อย อันนี้ก็ได้นะ
อย่างเดียวเหรออะไรไปถือมั้ย
อย่างเดียว อ๋
อ๋อทำเป็นถือ
อ นี่ได้ปะ นี่ไหม
แล้วก็เหมือนช้อปปิ้งดอกไม้เหรอ
ดอกเขาสีม่วงสีขาวเราเอาสีชมพูดีกว่า ลองจัดให้เลยก็ได้นะคะ
ไหนโชว์ดิ ได้อะไรมา
ค่ะ
เอาละค่ะ พอรถได้พ็อปมาถ่ายรูปคู่กับสวนดอกไม้แล้ว ก็ถึงเวลาที่รถจะเข้าสู่โหมดดื่มด่ำกับการโพสท่าถ่ายรูป ไม่ว่าจะหันไปทางไหน ก็เจอแต่ดอกไม้สวยๆ เชื่อว่าสาวๆทุกคนคงอยากจะมาสัมผัสกับธรรมชาติแบบนี้แน่นอนเลยนะคะ ซึ่งที่นี่ก็ไม่ได้มีแค่สวนดอกไม้นะคะ เขายังใส่ใจเรื่องธรรมชาติ การสร้างบรรยากาศโดยรอบด้วยค่ะ เช่น มีมุมต่างๆ โดยมีรถคลาสสิกหรูๆ มาตั้งไว้ให้ถ่ายรูปด้วย และที่นี่ยังตั้งอยู่กลางหุบเขาทำให้อากาศค่อนข้างเย็นสบาย เดินถ่ายรูปได้ทั้งวันเลยค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน ภาพที่เห็นนี้รถมาถ่ายตั้งแต่วันเปิดสวนครั้งแรกเมื่อวันที่ 25 ธันวาคมปี 63 นะคะ ซึ่งข่าวดีก็คือ ปีนี้เขาก็กำลังจะเปิดให้เข้าชม ในวันที่ 31 ธันวาคมปี 64 นี้อีกครั้งหนึ่งค่ะ อย่าพลาดกันนะคะ เพราะหมดรอบนี้เขาจะปิดยาวเลยค่ะ ใครอยากรู้รายละเอียดไปหาข้อมูลเพิ่มเติมได้ในเพจนี้เลยนะคะ
อ่ะแก้ว
และบรรยากาศตอนเช้านะคะ ก็สดชื่นมาก อากาศก็เย็นกำลังดีนะคะ ไม่เย็นมาก รถก็เลือกพักที่นี่นะคะ ที่สามารถมองเห็นวิวภูเขา แล้วก็มองเห็นม่อนจ๊อด ฝั่งนี้ก็จะเป็นภูเขาแล้วก็เป็นแอ่ง จะมีหมอกเล็กๆขึ้นมาให้เราชมตอนเช้านะคะ และสำหรับคลิปต่อไปนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหน หรือว่ากินอะไรอย่าลืมติดตามแล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้รถด้วยนะคะ กด Subscribe ให้รถตรงนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายค่ะ